<laughs> นี่ครับ น้ำมันใสมากเห็นไหมฮะทอดมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ใช้น้ำมันมะพร้าว
ดูน้ำมันฮะน้ำมันใสมากๆ
ก่อนอร่อยไม่อร่อยค่อยว่ากัน
สวยก็เรียกคน
ลองอร่อยแต่ขี้เหร่ก็เท่านั้นแหละ มันก็ดูแบบไม่อร่อย
ใช่ไหมเน้นทอดสวยไว้ก่อนใช่ไหมสวัสดีครับอยู่ช่องเสือแดกแล้วครับผมวันนี้เรามานี่ครับทำวิธีทำกล้วยทอดกล้วยแขกครับผม มีป้าใจดีเจ๊ไทยเขาสอนวิธีการทำให้ฮะว่าทำยังไงไปดูกันครับไปเลยลุยไป เจ้าของครับ ในเคล็ดลับเพื่อนๆในที่เขาสนใจจะมาทอดอย่างเงี้ยทำน้ำมันใช้น้ำมันอะไรครับที่ทอดแล้วไม่ดำ
น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวถึงไม่ดำใช่ไหม แล้วแป้งทำไมถึงกรอบครับสมมติคนอยากทำต้องแช่น้ำปูนใส่ต้องอะไรไหมหรือว่าไม่ต้องนะ นี่ครับพี่ก็บอกสูตรให้หมดเลยนะ เพื่อนๆสนใจก็อยากจะไปประกอบอาชีพหรือว่าทำแจกทำอะไรได้หมดเลย
ได้หมด
ก็คือหั่นกล้วยหั่นมันหั่นเผือกแล้วแต่เราต้องการชิ้นที่ต้องการ เสร็จแล้วก็คลุกกับแป้งแป้งยี่ห้ออะไรป่ะต้องเน้นมันหรือว่า
ไม่เน้นป้าไม่เน้น
มีส่วนประกอบอะไรบ้างประมาณว่าคร่าวๆมีอะไรบ้าง
มีแป้งข้าวเจ้าเท่านั้นแหละ
พระเจ้าแล้วก็ใส่ไอ้ กากมะพร้าวใส่ กากมะพร้าวใส่งาไปฮะ
ใส่มะพร้าว
ใส่มะพร้าว
แป้งข้าวเจ้า
มะพร้าวขูดแป้งข้าวเจ้า
แล้วใส่น้ำปูนใสน้ำตาล
น้ำปูนใสน้ำตาล
เกลือ
เกลือ น้ำตาลเยอะไหมครับอย่างสมมติสูตรหนึ่งประมาณก็เอาคร่าวๆครับประมาณ
ชิมเอา
เอาชิมต้องชิมเอาดิบๆได้เหรอฮะ
จ้ะ
เอาเหรอ
นวดแป้งกับมะพร้าวแล้วก็ชิมเอา
แล้วเน้นว่าอย่างที่บอกครับถ้าให้น้ำมันใสก็คือต้องให้น้ำมันมะพร้าว
จ้ะ
นี่ครับคุณป้าใจดีฮะ บอกสูตรเผื่อเพื่อนๆสนใจทำมันเป็นอาชีพนะ
จ้ะ
หรือว่าจะเอาไปได้บุญแล้วก็เอาไปทำแจกก็ได้ทำขายก็ได้แล้วแต่คุณ ถ้ามาเจอกันเฉพาะงานบุญเฉยๆนี่ครับ งานวัดโสการามนี่ครับมานี่ ติดทัพพลีครับผม <laughs> สูตรแล้วครับเผือกทอดมันทอดเนี่ย นะครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ น้ำมันใสมากเห็นปะฮะทอดมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ใช้น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าว
ใช้น้ำมันอื่นเดี๋ยวมันดำ
อ๋อ เคล็ดลับคือต้องใส่น้ำมันมะพร้าวใช่ไหมฮะ นี่พี่บอกเคล็ดลับให้แล้วฮะ ดูน้ำมันฮะน้ำมันใสมากๆ
เออ ไม่ดำเลย
อย่างที่บอกสูตรลับคือใส่น้ำมันใช้น้ำมันมะพร้าวครับผม
เออ
เนี่ยทำกินทำขายได้หมดครับเมื่อกี้คุณพี่บอกสูตรให้หมดแล้วนะใส่แป้งข้าวเจ้าใส่งาใส่ มะพร้าวขูด เกลือน้ำตาลแล้วชิมเอาฮะ
ชิมเอา
ชิมเลยนะไม่ใช่ว่าชิมตอนทอดแล้วนะ
ชิมก่อน
ชิมเลยชิมสดๆเลย
ชิมทอดมันหวานใช่
เอานิ้วแตะชิมได้เลยครับเนี่ยฮะ ใส่น้ำปูนใส่นิดนึง
นิดนึง
อันนี้นี่ขวดนี้น้ำปูนใส่เดี๋ยวยกให้ดูหน่อยฮะ
ใส่นิดนึงไม่ต้องเยอะ
เนี่ย น้ำปูนใส่เขาเตรียมให้เนี่ยฮะ เนี่ยเตรียมมาจากบ้านเลย
แค่ขวดดิแค่ถ้วยเล็ก
ใส่ไม่เยอะมากนิดเดียว
ใช่ใส่เยอะแล้วแป้งจะแข็ง
อ๋อโอเคโอเคครับผม
แล้วก็หวานพอดีอย่าหวานมากถ้าหวานมากแล้วก็เหมือนกันแป้งจะไม่กรอบ
อืม อือฮึ
ก่อนอร่อยไม่อร่อยค่อยว่ากัน
สวยก็เรียกคน
พอสวยแล้วเดี๋ยว ลองอร่อยแต่ขี้เหร่ก็เท่านั้นแหละ
อืม
มันก็ดูแบบไม่อร่อย
ใช่ไหมเน้นทอดสวยไว้ก่อนใช่ไหม
เน้นทอดสวยไปก่อน
นี่ครับ พี่บอกเน้นทอดสวยไว้ก่อนขั้นแรกนะ คนอยากทำขายต้องเน้นสวยไว้ก่อน ไม่สวยคนก็ยังไม่ได้มองเท่าไหร่นะ นี่ครับลุมลุย
อย่าได้ไงไม่
ร้านเจ๊ไทยกล้วยทอดในเบอร์โทรนี้นะ อยากรู้สูตรโทรถามเจ๊ได้เลยเจ๊ใจดีบอกหมดฮะ